แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในอีกนะคะ ก็จะเป็น หมู่บ้านแหละเข้ามาในหมู่บ้าน หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวบ้านปราสาท เคยมาอยู่นะครั้งหนึ่งอ่ะแต่ก็จำไม่ค่อยได้อ่ะ นี่ไงถึงแล้ว นู่น เขาให้จอดรถแถวนี้หรือเปล่า
ใช่ไหมนะ
ถึงแล้วนะคะใช่ใช่100%แต่แม่ไม่รู้ว่าเขาให้จอดรถตรงไหน
เขาตรงไหนก่อน
ไม่รู้ ข้างในนู้นหรือเปล่า
ให้จอดรถตรงนี้เหรอ
อือฮะนี่ไงลานจอดรถเขาก็จะมีลานจอดรถให้นะคะ
ตอนหนูมาไม่เห็นเป็นแบบนี้วะ
ใช่ตอนแม่มาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้
ก็บอก ว่าตอนมา
ก็ถึงแล้วนะคะแหล่งโบราณคดีนะคะบ้านปราสาทนะคะ อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา นี่หลับแล้วหนึ่งคน หลับแล้วดื้อหลาย ง่วงไงง่วงแล้วก็งอแงไปค่ะแม่ปุ๋ยพาเข้าไปชมด้านในนะคะ ถึงแล้วนะคะแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทนะคะ ก็จะเข้าไปด้านนู้นเป็นลานจอดรถนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในแม่ปุ๋ยก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าด้านไหน เขาเปิดให้เข้าด้านไหนก็ไม่รู้ ต้องถามแล้วแหละ สรุปว่าไม่ได้เข้านะคะ เพราะว่าเขายังไม่เปิดนะคะ ก็ ไม่เป็นไร ถามเขาบอกว่ารออบรม มัคคุเทศก์ก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะเขาถึงจะเปิด น่าจะวันที่1ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้เข้าชมนะคะวันนี้ เดี๋ยวมาใหม่วันหลังเนาะไม่ไกลไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ ฟ้าใสกับใบเฟิร์นนอนอยู่ในรถ หลับ ก็ พิพิธภัณฑ์บ้านปราสาท แต่เขายังไม่เปิดไงมันก็มีหลายห้องอยู่ ดูป้ายแล้วกันเนาะ อันนี้ ท่องเที่ยวประเทศไทย โนนสูงโนนไทย ก็จะมีป้ายบอกอะไรประมาณนี้ แล้วนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ใกล้เคียง บ้านปราสาท จะมีแหล่งโบราณคดีบ้านโนนวัดอ๋อใช่ผ่านมาแล้วเมื่อกี้ ไทรงาม ปราสาทหินพนมวานอนุสาวรีย์ อนุสรณ์วีรกรรมทุ่งสำริด เดี๋ยวไปทางผ่าน นะคะ ก็จะมี เขาไม่เปิดอ่ะเสียดายอ่ะอยากเข้าไปอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวมาใหม่วันหลังนะคะ สรุปคือกลับบ้านนะคะ เขายังไม่เปิดอ่ะ ได้แค่น้ำหนึ่งแก้ว หิวน้ำร้อนด้วย ร้อนอ่ะดูดิ ดูเหงื่อ ไปค่ะ แม่ปุ๋ยก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวรอบหน้าจะพามาใหม่นะคะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย